หัวข้อ วิจารณ์กรณีข่าว เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐอเมริกาบรรทุกเครื่องบินขับไล่ 200 ลำถูกทำลายโดยเฮลิคอปเตอร์รัสเซียกะ หมายเหตุ ไม่มีข้อมูลที่ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐอเมริกาบรรทุกเครื่องบินรอเรือบอใบไม้ 200 ลำถูกทำลายโดยเฮลิคอปเตอร์รัสเซียกะ ดังนั้นบทความนี้เป็นการรีวิวเชิงวิเคราะห์ตามสมมุติฐาน เพื่อวัตถุประสงค์ในการศึกษาการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์และไม่ใช่ข้อเท็จจริง บทนำ ในโลกของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ การแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางการทหารระหว่างชาติมหาอำนาจยังคงดุเดือดอย่างไม่ลดละ สหรัฐอเมริกาและรัสเซียเป็นสองมหาอำนาจที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดยุทธศาสตร์โลก และข่าวลือหรือสมมุติฐานที่เกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้าระหว่างสองประเทศนี้ มักจะเป็นประเด็นที่สร้างความตื่นตระหนกและได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง กรณีล่าสุดเกี่ยวกับข่าวว่า เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา ซึ่งบรรทุกเครื่องบินรบกว่า 200 ลำถูกทำลายโดยเฮลิคอปเตอร์โจมตีกับของรัสเซีย ได้กลายเป็นกระแสบนโลกอินเทอร์เน็ต แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานชัดเจนในขณะนี้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง แต่เราสามารถใช้เหตุการณ์นี้เป็นฐานในการวิเคราะห์ในเชิงยุทธศาสตร์ ความเป็นไปได้และผลกระทบที่อาจตามมา ภาพรวมของเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐอเมริกา เรือบรรทุกเครื่องบิน Aircraft Carrier ของสหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นอาวุธยุทธศาสตร์หลักในการรักษาอำนาจของสหรัฐในเวทีโลก โดยเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินในชั้นนิมิตและเจอรัลอาร์ ฟอร์ดที่มีความสามารถในการบรรทุกเครื่องบินขับไล่ F A18 F-35C เฮลิคอปเตอร์และอากาศยานไร้คนขับรวมถึงมีระบบป้องกันตนเองที่ล้ำสมัย ความสามารถของเรือบรรทุกเครื่องบิน รองรับเครื่องบินได้ราว 70-90 ลำโดยเฉลี่ย ไม่ถึง 200 ลำตามข่าว ระบบป้องกันขั้นสูงเช่นฟาลาง CIWS ระบบต่อต้านขีปนาวุธ ระบบเรดาร์อีจิส กำลังพลมากกว่า 5,000 นาย มีระบบปฏิบัติการร่วมกับเรือพิฆาต เรือดำน้ำและเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า ดังนั้นหากข่าวการถูกทำลายโดยเพียงเฮลิคอปเตอร์โจมตีของรัสเซียเป็นจริง ย่อมเป็นเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนความมั่นคงของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา อย่างรุนแรง เฮลิคอปเตอร์โจมตีกะของรัสเซียมีความสามารถขนาดไหน รัสเซียมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีหลายรุ่นที่ทรงประสิทธิภาพ โดยเฉพาะ Ka-52 Alligator และรุ่นพัฒนาอื่นๆในตระกูลคามูฟกะ Ka-52 Alligator ความเร็วสูงสุด 300 กิโลเมตร ชั่วโมง พิสัยทำการ ราว 460 กิโลเมตร อาวุธ จรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง เช่นวิเคอร์ ปืนกล 30 มิลลิเมตร ระเบิดนำวิถี ระบบเรดาร์และการรบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ใช้งานในสมรภูมิยูเครนอย่างต่อเนื่อง แม้ Ka-52 จะทรงพลังแต่ความสามารถในการโจมตีและทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งมีระบบป้องกันหลายชั้นถือว่ายังมีข้อจำกัดในเชิงยุทธศาสตร์ ยกเว้นในกรณีที่มีการประสานกับหน่วยพิเศษ โดรน ขีปนาวุธร่อนหรือสงครามไซเบอร์ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ การที่เฮลิคอปเตอร์รัสเซียเพียงลำเดียวหรือไม่กี่ลำสามารถทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐอเมริกาพร้อมเครื่องบิน 200 ลำนั้นถือว่าเกินความเป็นจริง ด้วยเหตุผลดังนี้ ความจุเครื่องบินเรือบรรทุกเครื่องบินแม้แต่ USS Gerald R. Ford ก็จุเครื่องบินได้ไม่ถึง 100 ลำ โดยเฉลี่ยการระบุว่า 200 ลำ จึงน่าจะเป็นการกล่าวเกินจริง หรืออาจรวม UAV และเครื่องช่วยสนับสนุน ระบบป้องกันหลายชั้นเรือบรรทุกเครื่องบินมักถูกป้องกันโดย Carrier Strike Group ซึ่งประกอบด้วยเรือพิฆาตเรือดำน้ำและเครื่องบินเตือนภัยที่สามารถตรวจจับและต่อต้านภัยคุกคามได้จากระยะไกล เฮลิคอปเตอร์โจมตีต้องบินใกล้เป้าหมายแม้ Ka-52 จะมีอาวุธระยะไกลแต่ก็ยังต้องอยู่ในระยะที่ระบบป้องกันของเรือสามารถตรวจจับได้ การบินเข้าถึงเรือบรรทุกเครื่องบินจึงเป็นเรื่องยากยิ่ง สงครามไซเบอร์หรือการจู่โจมประสานหากเกิดขึ้นจริงอาจมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยเช่นการโจมตีไซเบอร์การระดมยิงจากเรือดำน้ำหรือโดรนสังหาร ผลกระทบหากข่าวเป็นจริง หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงจะส่งผลกระทบในวงกว้าง ทั้งด้านยุทธศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศและการเปลี่ยนแปลงแนวทางการรบในอนาคต ดังนี้ 1. ผลกระทบต่อกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา สูญเสียขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์อย่างใหญ่หลวง กระทบขวัญกำลังใจของทหาร เร่งพัฒนาระบบป้องกันใหม่โดยเฉพาะจากอากาศยานขนาดเล็กและโดรน 2. ความเปลี่ยนแปลงในยุทธวิธีสงคราม ประเทศต่างๆ อาจเน้นไปที่การใช้โดรนและเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบกองโจร การป้องกันแบบหลายชั้นอาจไม่เพียงพอในโลกที่เทคโนโลยีก้าวกระโดด เน้นการรบไซเบอร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น 3. ปฏิกิริยาทางการเมืองระหว่างประเทศ สหรัฐอเมริกาอาจตอบโต้รุนแรงนำไปสู่ความขัดแย้งขนาดใหญ่ รัสเซียจะเผชิญกับการประณามจากชาติตะวันตก โลกเข้าสู่ภาวะตึงเครียดในระดับสงครามเย็นยุคใหม่ มุมมองทางจริยธรรมและข้อมูลข่าวสาร ในยุคของสงครามข้อมูลและสื่อดิจิทัล ข่าวปลอมและข่าวลือสามารถจุดชนวนความตื่นตระหนกได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะเมื่อกล่าวถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทหารระดับโลก เราจึงควร ตรวจสอบแหล่งข่าวก่อนเชื่อหรือแชร์ แยกแยะข่าวลือกับข้อมูลที่มีหลักฐานรองรับ รักษาวิจารณญาณทางข่าวสารในภาวะวิกฤต บทสรุป ข่าวที่ว่า เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา ที่บรรทุกเครื่องบินรอเรือบอใบไม้ 200 ลำถูกทำลายโดยเฮลิคอปเตอร์กของรัสเซีย นั้นแม้จะเป็นข่าวที่สร้างความสนใจอย่างมาก แต่เมื่อพิจารณาในเชิงยุทธศาสตร์และข้อเท็จจริงเบื้องต้นแล้ว ถือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นจริงในระดับต่ำมาก เว้นแต่ว่ามีการโจมตีประสานหลายด้านอย่างซับซ้อน หรือเกิดข้อผิดพลาดร้ายแรงในระบบป้องกันของสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามเหตุการณ์สมมุตินี้สะท้อนให้เห็นถึงประเด็นสำคัญในสงครามยุคใหม่ ได้แก่ความเปราะบางของยุทธศาสตร์เก่า บทบาทของโดรนและเฮลิคอปเตอร์โจมตี และความจำเป็นในการป้องกันภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในท้ายที่สุดบทเรียนที่สำคัญคือ การรักษาสันติภาพและการสื่อสารอย่างมีวิจารณญาณ ยังคงเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงสงครามเต็มรูปแบบระหว่างชาติมหาอำนาจ หากคุณต้องการให้ขยายในประเด็นใดเพิ่มเติม เช่นรายละเอียดเทคนิคของเรือบรรทุกเครื่องบิน ข้อมูลเจาะลึก Ka-52 หรือบทวิเคราะห์เชิงจิตวิทยาสงคราม โปรดแจ้งได้เลยครับ